ตอนนี้ดอกไม้เริ่มเอาขึ้นวางหน้าหลวงปู่แล้วเนาะค่ะ สวยงามมากๆ ค่ะ สวยงามไหมคะ ตอนนี้กำลังประดับกันเนาะค่ะ ร่วมด้วยช่วยกัน มาตั้งไว้ เดี๋ยวสิมาจัดอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ แต่ว่าตอนนี้คือกำลังเอามาวางจัดอยู่เนาะจ้ะ ยังเฮ็ดบ่ทันได้แล้วเนาะค่ะ
โอ้ หลวงปู่ก็คือโก้ไปนี่แหละ
เนาะค่ะ ร่วมด้วยช่วยกัน หลายๆ คนชาวบ้านเนาะ ช่วยกัน เดี๋ยวจัดเสร็จสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ ตอนนี้ยังจัดทันได้เสร็จเนาะ ตอนนี้เป็นการร่วมกันช่วยกันอยู่ สวยงามค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ